นี่บอลลงจ่ายพี่
โอ้
เจอทัศนาเอง
จักได้ปะธีรศิลป์แดงดา
เฮ้ย
ตัวสั้นจะไม่ส่ง อ้าว
เออ ขยันส่งให้เขาจังเลยนะ
ซ้ายเลยเจฟ เขาโยนเองหรอกวิ่งไปเลย วิ่งช่องตัวเองไปลำบาก ซ้ายวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายวิ่ง ซ้ายวิ่งครับพี่ สวย
โอ้โห
กำลังจะโทรเลย กำลังจะโทร
ย้อนกำลังเป็นห่วงเลย มาช้า
เกือบปีแล้วแหละ จริง มันเคยได้ครั้งสองครั้งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ครั้งสองครั้งส่วนใหญ่ก็ไม่
ปั่นโค้งอ่ะ
ปุ๊บเราไปแข่งนะจบเลย ร่างกายมันสบายสบายเกินไป แต่พี่กลัวเจ็บในวันที่หนักแล้วก็มันไม่ค่อยมีเวลาด้วย
อันนี้ก็เบาๆพี่ นี่ก็ เวลามันลงอ่ะมันกระจายน้ำหนักได้ดีมาก
เหมือนคู่เขียวพี่เลย ปุ่มประมาณอย่างนี้เลย
มัน safe อ่ะ safe ทุกอย่างเลยมันก็อารมณ์ไม่ต่าง ร้อยปุ่ม
ต่างจากร้อยปุ่มนิดเดียวเองนะความสูงนะมิลนึง
ลงไหม
เขายังไม่ได้เปิดเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่เปิดเลยใช่ปะ
ยังไม่เห็นเขาโพสต์
เออถ้าพร้อมเดี๋ยวพี่ส่งไปเลย ส่งไปคืนนี้แหละท่านพร้อม
โอ้โห สวย
ขามันไว
เปอร์เซ็นต์ติดมันยาก
เก่งอะลองจี้ดูจี้หากันยิงแล้วก็จี้รอส่งให้เพื่อนถ้ายิงไม่ได้ปะว่างจริงเราก็ซัด
มันก็จังหวะล็อกกันแหละ
ล็อกตบล็อกรอเพื่อน
โอ้ สวย ใช่ไหมเอา ไปเล่น9 up ไปเล่น SP เงี้ยไอ SP ไม่ใช่ SW มาเล่น back เออ back back บุก full back เลยอ่ะ
เดี๋ยวไหวเปล่า เดี๋ยวไหวเปล่า
โอ้พี่นกสวย ดูดีแปลก
พี่ไอ้นี่เขาลง YouTube เวลาเรายิงเข้าเราเก็บไว้ดู ลงใน จะรู้ว่าพวกผมไม่เก่งไหนกันบ้าง วันไหนอยากเตะก็มา
กองหลังสำคัญ
ให้เกมจี้ก่อน พี่บอยเกมจี้ก่อน